สวัสดีทุกคนเก๋ๆมาแล้ววันนี้จะพาไปตกหลุมรักขนมหวาน สีหวานจาก Starbucks ค่ะ นี่เลย Very Berry Donut ดูสิตกแต่งด้วย Forest Grays สีม่วงกับสีเหลืองสดใสนำเข้าจากยุโรป ตรงจากลิทัวเนียเลยนะ หรูไม่ไหวอะ่ะ ข้างในไม่ธรรมดาด้วยนะคะ สอดไส้ mix berry แบบจัดเต็มมีทั้งราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่รวมกันแน่น ๆ เลยอะ่ะ ยังไม่พอนะ ข้างในอ่ะมีครีมสีชมพูหวานๆแทรกซอสเบอร์รี่อีกหนึ่งชั้น กัดแล้วคือแบบ ว้าว feel เหมือนโดนเบอร์รี่จู่โจมหัวใจเลยอะเนื้อแป้งก็สูตรพิเศษมากเลย นุ่มจนอยากย้ายบ้านไปอยู่ในโดนัทเลยค่ะ ถ้าโดนัทพูดได้นะ มันคงบอกว่ามากินฉันสิ ฉันนุ่มจริงๆนะ ราคาแค่ 65 บาทเอง แต่ความฟินคือ European Lover เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เก๋ๆจะพาไปกินอะไรอีก ก็รอติดตามกันนะ ดูน่ากินใช่ไหมอย่าลืมนะ ช่วยติดตามช่วยกด follow หน่อยค่ะ